สวัสดีครับผมช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสวันนี้เราอยู่กับ GPX สองห้าศูนย์ Twin นะครับคันนี้ ก็จะมีออกทริปนะครับนิดนึงแล้วก็ ผมวันนี้ผมจะมาเดินปลั๊ก USB นะครับสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก USB ที่มันสามารถชาร์จแล้วโทรศัพท์เราเข้านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบถูกแบบแพงมีอะไรหลายๆอย่างอย่างตัวที่ผมติดตั้งทีแรกเนี่ยนะครับมันชาร์จโทรศัพท์ไม่เข้านะครับก็ผมก็เลยไปโมเอาของรถยนต์มาใส่เอาก็ยังใช้เสื้อตัวเดิมอยู่แต่ว่าโมไส้เป็นของรถยนต์แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเราจะติดต่อต่อสายไฟตรงไหน ติดตรงไหนให้มันเป็นบิดกุญแจสตาร์ทแล้ว บิดกุญแจแล้วไฟมันมาเพราะว่าครั้งแรกนะครับที่เขาติดให้ผมนะ พอดีมัน เขาไปต่อเข้ากับไฟตรงเลยแล้วก็ไอ้ปลั๊กมันอะน่าจะเสียด้วยเพราะว่าแกะออกมาดูแล้วมีคราบสนิมเพียบเลย ถ้าเขาต่อกับไฟตรงมันก็จะกินแบตเตอรี่เราไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นห้าโวลต์ตัวมันก็จะทำงานตลอดจนมันพังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าต่อตรงไหนตอนนี้ผมทำการรื้อออกมาหมดแล้ว ซึ่งวิธีการรื้อคงไม่ยากอะก็ไขน็อตข้างๆสองตัวนะครับมันมี น็อตเบอร์สิบสองตัวข้างกับตัวข้างเบาะแล้วก็ยกเบาะออกมาเราก็จะเจอ ตรงนี้ละ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับแบตเตอรี่มันอยู่นี่นะ ลูก ใหญ่น่าดูเหมือนกัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่อง อี ซี ยู ผมเจอแล้วนะครับปลั๊กมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างนี้นะปลั๊กสีขาวนี่อันนี้ มันจะเป็นสายไฟที่ไปเลี้ยงเครื่อง เส้นนี้ เส้นสีดำนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับใช้เส้นสีดำนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกับชุด USB ของเรานะครับแต่ว่า ห้อยฟิวไว้สักตัวหนึ่งสิบแอมป์ก็ได้เดี๋ยวผมจะทำเสื้อฟิวไว้ห้อย ก็อันนี้เข้าขั้วบวกส่วนขั้วลบเราลงกาวที่รถได้นะครับเราจะไขน็อตตัวนี้ลงตัวนี้ลงก็ได้เดี๋ยวผมจะผมว่าผมจะทำห่วงไว้แล้วเดี๋ยวก็จะไขลงที่น็อตตัวนี้เดี๋ยวเราจะยึดอันนี้ก่อนนะครับ นี่นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้มีฝากันน้ำให้ด้วยให้เราด้วย เราจะยึดก่อน ให้มันอยู่กับที่กัน ขันแค่พอตึงนะครับแต่ไม่ต้องแน่นนะเดี๋ยวมันแตก นี่นะครับสายเราก็เดินตามสายไปนะเราก็แกะอันนี้ ยัดเข้าไปข้างในเราวิ่งเราวิ่งตามสายไฟเข้าไปนะครับ ก็ลอดวิ่งเข้าไปในนี้ วิ่งเข้าในนี้ เข้ามาในพวงพวงใหญ่ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีพวงสายไฟอยู่ นะ แล้วก็วิ่งเข้าไปในพวงนี้ แล้วก็ลอดใต้ถังไปนะครับลอดใต้ถังมา มา ถึงตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้นะ ปลั๊กชุดนี้นะ สายสีดำนะครับเมื่อสักครู่เราเช็คแล้วเป็นสายสีดำนะ มันจะมี มันจะมีคลิปนะครับคลิปที่มันแบบว่ากัดโดยที่ไม่ต้องปอกสายไฟนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค ปลายข้างนี้นะครับ ปลายข้างนี้มันจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนปลายข้างนี้ มันจะเป็นสี ดำคาดแดงเห็นไหม ดำคาดแดงขีดเทานะครับใช้เส้นนี้นะ เสร็จแล้วแยงเข้าไป เอาคัตเตอร์แยงก็ได้ ให้เป็นรูนะครับ เราเอาสายไฟเนี่ย แทงเข้าไปในรู แล้วก็ม้วน เนี่ยครับ พันไว้ให้ดี เสร็จแล้วผมก็เอาไอ้ปลอกอันเก่าเนี่ยหุ้มไว้แล้วก็สกอตเทปพันไว้ ไม่ต้องกลัวมันช็อตนะครับเพราะว่า เราไม่ได้บิดกุญแจ ไฟมันจะมาตอนที่เราบิดกุญแจเราอย่าเพิ่งไปบิดมันนะแล้วก็เส้นที่ผมเดินมาเนี่ยนะครับมันมีฟิวส์อยู่แล้วนะถ้าเกิดว่ามันช็อตเนี่ยฟิวส์มันจะขาดก่อน ต่อไปก็จะเป็นสายกาวเส้นนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาลงกาวตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่เนี่ยเนี่ย ผมจะลงกาวน็อตข้างนี้นะ ถ้าใครไม่มีห่วงย้ำนะครับก็ปอกแล้วก็พันกับหัวน็อตแล้วไขได้เลยแต่ผมจะไปใส่ห่วงย้ำก่อน เขาไม่เรียกห่วงย้ำเนี่ยเขาเรียกหางปลาเนี่ย ผมก็เนาะแต่ละศัพท์เนาะ ไขเข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปเอาประแจก่อน น็อตเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ นี่นะครับ ผมบีบกุญแจนะ เข้าแล้ว เห็นไหม ดับกุญแจเลย อ่าเห็นไหมครับ ตัดละอ่าอีกทีนึงนะ นะครับเปิดกุญแจไฟเข้า เนี่ยครับ สายมาจากนี่เลยเห็นไหมวิ่งไปนู่นเลย โอเค ดับกุญแจนะครับ โอเค
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอาสายเนี่ย ชาร์จเข้า iPhone แล้วนะ สรุปว่ามันชาร์จไม่เข้านะครับ iPhone แต่ว่าเมื่อสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเอากล้องมาเสียบดูนะครับว่าขึ้นไหม